นมัสการค่ะพระอาจารย์คะ อาจารย์คะจะ ยืนยันนะคะว่าที่ปฏิบัติเนี่ยมาถูกทางหรือเปล่า คือว่าโยมเดินเดิน ก็คือเห็นเท้าเกิดดับเกิดดับใช่ไหมคะ แล้วก็เวลามีความคิดขึ้นมาในในหัวค่ะ ก็คือจะเห็นคือมันเกิดแต่มันยังไม่ดับแล้วก็คือ ดูไปแล้วก็ดูเท้าเกิดดับไปด้วยแล้วนั้นในที่สุดเนี่ยเดี๋ยวค่อยๆจางไป อย่างเงี้ยถูกต้องไหมคะ
อืมอืม ใช้ได้ใช้ได้อย่างนี้แหละ อย่างนี้แหละบางครั้งเราไม่ต้องรอให้ข้างในมัน เราเห็นแก่การเกิดข้างในแต่ยังไม่เห็นการดับมันก็ไม่เป็นไรเราเราก็เอาข้างนอกที่เรามีอยู่เสริมไปเรื่อยๆ เนี่ยเสริมไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยถูกแล้ว ค่อยๆฝึกไปให้มาก นะ
ขอบคุณค่ะ
ใช้ได้ใช้ได้ มัน มันมีภาวะหนึ่งนะพวกเราทุกคน ภาวะที่ ภาวะที่จิตตั้งมั่น เราเห็นที่ทุกสิ่งทุกอย่างไหลผ่านตัวมันเองอ่ะ ภาวะที่จิตมันตั้งมั่น แล้วก็เห็น สิ่งต่างๆไหลผ่านตัวเองอ่ะ ทีนี้ถ้าเราเราสังเกตการการไหลผ่านของมันเนี่ย อืมมันมัน มันก็เป็นการสังเกตการเกิดดับอย่างหนึ่งเนี่ยอันเนี้ย อันนี้น่าน่าน่าสนใจนะ อย่างเช่นว่าเราเราตั้งอายตนะของเราไว้อย่างนี้แหละตั้งตาหูจมูกลิ้นกายใจไว้อย่างนี้แหละ แล้วปล่อยให้อีกส่วนหนึ่งอ่ะส่วนของความรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสแล้วก็ความคิดนึกอ่ะผ่าน ผ่านอายตนะไป ผ่านเรื่องภายในก็แค่ว่ามันเกิดมาแล้วก็ผ่านใจไป ผ่านใจไปเลย เห็นการผ่านไปผ่านมาผ่านไปผ่านมาของมัน อุปมาเหมือนกับเราเรามีบ้าน อยู่ที่หน้าถนน ก็จะมีคนเดินผ่านไปผ่านมาหน้าบ้านเรา บ้านก็เป็นบ้านก็เป็นที่ตั้งอยู่ใช่ไหม คนที่เดินผ่านไปผ่านมาบนถนนก็ก็มีคนเดินอยู่ แล้วมีตัวจิตเดิมแท้เนี่ยมันจะอยู่ในบ้านหรือจะออกไปยุ่งกับคนที่เดินผ่านไปผ่านผ่านไปผ่านมาเนี่ย ไอ้ตัวรู้อ่ะมันจะเข้าไปยุ่งกับคนที่ผ่านไปผ่านมามันก็จะมันก็จะ ลืมอ่ะแต่เราตั้งมั่นอยู่กับบ้านนะแล้วก็จะใครจะผ่านไปผ่านมาเนี่ย มันมีสามสิ่งอ่ะมีบ้านมีคนอยู่ในบ้านแล้วก็มีคนที่เดินผ่านไปผ่านมา ก็เหมือนกับมีใจมีอารมณ์ที่ผ่านไปผ่านมาทางใจแล้วก็มีตัวรู้ที่เป็นจิตทำหน้าที่รู้ รู้ว่าอันนี้มาแล้วไปแล้วอันนี้มาแล้วไปแล้วอันนี้มาแล้วไปแล้วก็อยากรู้อาการที่มันไปไปมามาของมันเนี่ย บ่อยๆบ่อยๆนี่ก็การคือการเห็นการเกิดดับอย่างหนึ่งเหมือนกันนะ มาแล้วก็ไปแล้วมาแล้วก็ไปแล้วมามาเร็วบ้างไปเร็วบ้างมาช้าบ้างไปช้าบ้าง เนี่ย บางทีบางคนเขาผ่านมาปุ๊บเขาจะแวะคุยกับเราสักพักนึง ใช่ไหม แต่เดี๋ยวก็ไปบางคนก็แค่ผ่านหน้าบ้านแล้วก็วิ่งไปเลยวิ่งไปเลยวิ่งไปเลยก็มี เขาอยากดูเขาอยากดูอย่างเงี้ยแต่ว่าจิตเราอ่ะจะต้องไม่มีความรู้สึกว่าจะรังเกียจ นะจิตเราจะต้องไม่รู้สึกรังเกียจสิ่งที่ไปไปมามา จะไม่ไม่ไม่รังเกียจนะว่าว่าสิ่งที่มาที่คนจะผ่านไปผ่านมาหน้าบ้านเราคนดีก็ได้คนไม่ดีก็ได้ นะที่จะผ่านไปผ่านมาเนี่ย เราจะไม่รังเกียจเขาเราแค่รู้เขาว่าเออคนนี้คนเป็นอย่างนี้นะแล้วผ่านไป ในการดูการเกิดดับแบบนี้ก็ใช้ได้นะ เห็นการเกิดดับแบบนี้อ๋อเสียงมาหายไปแล้วไหลผ่านไปแล้วไหลผ่านไปแล้วไหลผ่านไปแล้วเนี่ย เห็นการไหลผ่านของมัน ถ้าเราตั้งมั่นอยู่กับปัจจุบันเราจะเห็นว่า อนาเอ่อเราจะเห็นว่า อนาคตมันไหลผ่านปัจจุบันกลายเป็นอดีต ถ้าเราตั้งมั่นอยู่กับสิ่งที่เป็นปัจจุบันของเราเองเนี่ยนะเราก็จะเห็นการเป็นอย่างเงี้ย เสียงเป็นอนาเสียงจะเกิดขึ้นในอนาคตแล้วเดี๋ยวก็ผ่านไปหายไปดับไปอย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นเป็นการฝึกอีกอย่างหนึ่งที่ว่าให้เห็นให้เห็นภาวะของอารมณ์เกิดดับได้เยอะๆเหมือนกัน
พระเอ่อกราบเรียนพระอาจารย์เจ้าค่ะ เมื่อวานตอนที่เอ่อ ตอนที่ปฏิบัติเจ้าค่ะ เอ่อโยมทำคล้ายๆกับที่พระอาจารย์กล่าวเมื่อสักครู่อะค่ะ แล้วก็ แต่ว่าโยมขอถามนิดนึงเจ้าค่ะ คือแต่ว่าเมื่อวานตอนที่ตามนะเจ้าค่ะอายตนะเนี่ยไม่ได้ยึดไม่ได้ตั้งไว้ที่เดียวอะเจ้าค่ะก็คือแค่ ตามเขาไปแล้วก็ปล่อยให้เขาแบบให้เขานำอย่างเงี้ยเจ้าค่ะเหมือนเราตามดูเด็กอะเจ้าค่ะ ก็เห็นเขาอะ ไป ตาบ้างขาบ้างไปตรงโน้นไปตรงเนี้ยค่ะหรือว่าถ้าเป็นร่างกายเขาก็ เอ่อเลื่อนจากเอ่อ อวัยวะส่วนหนึ่งหรือว่ากล้ามเนื้อมัดหนึ่งมัดหนึ่งมัดหนึ่งโยมมาสังเกตว่า พอเราปล่อยให้เขา เรียกว่าอะไรอ่ะ คือพอเราเริ่มมาสังเกตตรงที่ดับอะเจ้าค่ะโยมสังเกตว่า เราสังเกตได้โยมสังเกตได้เร็วขึ้นนะเจ้าค่ะรู้สึกได้เหมือนมันไม่เหมือน ไม่เหมือนกับตอนที่ก่อนหน้านี้ที่สังเกตจะ เรียกว่าอะไรอะรู้สึกตัวนะเจ้าค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้ตอนที่รู้สึกตัวพอ โยมก็รู้สึกว่าเร็วแล้วนะเจ้าค่ะแต่ว่าพอมาสังเกตตอนมารู้สึกตอนดับอ่ะเจ้าค่ะ โยมรู้สึกว่าเหมือน เหมือนครั้งแรกเนี่ยเหมือนเราจ้องเหมือนเราแบบ มันก็ไม่เชิงว่าจ้องอะเจ้าค่ะ เหมือนเราดูเด็กที่เราดูว่าเด็กจะทำอะไรแต่พอตอนหลังเนี่ยเราปล่อยให้เขาทำแล้วเราดูเขาเนี่ยรู้สึกว่า รู้สึกว่าเขาทำเร็วเร็วขึ้นแต่เราก็ไม่ได้รู้สึกว่าเร็วกับแบบ เร็วแวบแวบแวบเหมือนที่กราบเรียนเมื่อวานนะเจ้าค่ะว่ามันก็ไม่เหมือนกระโจนนะเจ้าค่ะ แต่ว่ามันเห็นได้บ่อยมันรู้สึกได้บ่อยขึ้นแต่ว่ามันก็มั่นคงขึ้น อย่างนี้ก็คือถูกแล้วใช่ไหมเจ้าคะ กราบเรียนถามพระอาจารย์เจ้าค่ะ เราปล่อยให้เขาแบบ
การเห็น
ขยับไปขยับมาอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมเจ้าค่ะไม่ได้ยึดไปตรงที่เดียวอ่ะเจ้าค่ะ
เอ่อ เอ่อการการเห็นการเห็นมันการเห็นมันเยอะๆหรือการเห็นมันเร็วขึ้น หรือการเห็นมันบ่อยขึ้น อันเนี้ย อันนี้อันนี้ อันนี้ถูกแล้วล่ะการเห็นอะไรก็ตามที่เห็นมันเร็วขึ้นเห็นบ่อยขึ้นเห็นการ ไหลไปบ้างเห็นการดับไปของมันบ้างเนี่ย เมื่อเห็นมันบ่อยขึ้นเห็นมันเร็วขึ้นทีนี้เรามาดูผลน่ะมาดูผลด้วยสิสำรวจผลด้วยว่าจิตใจเราอ่ะ เป็นยังไง ดูเออมันเฉยกับพวกนี้มากขึ้นใช่ไหม
หนักแน่นขึ้นเจ้าค่ะเหมือนทางผ่านขึ้นใช่เจ้าค่ะ
อ่าอ่านั่นแหละมันใช้ได้ถ้ามันมันมันเห็นแบบนี้แล้วมันทำให้จิตใจเนี่ยลดการแทรกแซงลดการเข้าไปจัดการลดการเข้าไปต้องการ แค่ดูมันผ่านเฉยๆแต่จิตใจมันกลับสงบขึ้นอันเนี้ยแสดงว่ามันมาถูกแล้ว ถ้าเห็นแล้วมันมีผลต่อจิตว่าเออฉันปล่อยวางได้มากขึ้นนะฉันเฉยกับมันได้มากขึ้นนะฉันยอมรับมันมากขึ้นนะฉันมีอุเบกขากับมันเยอะขึ้นไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ชนิดไหนก็ตาม ฉันกลับดูมันเฉยๆเนี่ยไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนฉันดูแบบมีชอบมีชังมีอยากมียึดมีพอใจไม่พอใจใช่ไหมแต่ตอนนี้ไอ้ความชอบความชังความอยากความยึดความพอใจไม่พอใจมันหายไปมีแต่ความรู้เฉยๆรู้เฉยๆเยอะขึ้นเพราะเห็นว่าทุกเรื่องมันมาแล้วก็ไปมาแล้วก็ไปมาแล้วก็ดับเกิดแล้วก็ดับเกิดแล้วก็ดับเลยก็ดับอย่างเงี้ยมันทำให้มีผลอย่างเงี้ยเมื่อดูแล้วมันมีผลตรงเนี้ยมันมีผลให้จิตอ่ะ มีอุเบกขามากขึ้นใช้ได้ นะ ดูแล้วเออยิ่งดูแล้วยิ่งสบายสบายยิ่งดูแล้วยิ่งทำไม ไม่ไม่หงุดหงิด
ใช่เจ้าค่ะรู้สึก รู้สึกสบายแล้วก็
อ่ะ
ทำให้กลับมานึกถึงวันแรกที่เข้าคอร์สเมื่อวันที่หนึ่งอ่ะเจ้าค่ะ วันวันแรกของคอร์สแรกที่เข้าแล้วแบบว่ารู้สึกสนุกอ่ะเจ้าค่ะความรู้สึกนั้นนะกลับแบบเด้งกลับเข้ามาเลยเจ้าค่ะ
อืมอืม อืมอืมนั่นแหละ
กราบขอบพระคุณพระอาจารย์
อ่าถ้าดูแล้วไม่มีผลอย่างนี้นะ
กราบเรียนค่ะพระอาจารย์เอ่อ เวลาที่เราปฏิบัตินะคะก็ทราบว่ามีเกิดดับทางอายตนะทั้ง ห้าตาหูจมูกลิ้นกายทีนี้อายตนะทางใจอะค่ะ เวลาที่มันมีผลมีมีมีมากระทบอะมันเกิดขึ้นแล้วมันดับยากมันมีการเถียงกันของตัวหลอกทั้งตัวดีตัวไม่ดีแล้วจะมีวิธีการใดบ้างคะที่จะทำให้มันดับเร็วๆมีวิธีการที่ให้มัน ดับโดยที่ไม่ได้ไม่ได้ไปกลบ อันนั้นนะคะ
เราเราเดินจงกรมอยู่ไหม
เอ่อเดินจงกรมบ้างแต่แต่ตอนที่เกิดอารมณ์อะค่ะเกิดกระทบทางอารมณ์เนี่ย บางครั้งก็ไม่ได้เดินจงกรมค่ะมันเป็นอยู่ในชีวิตประจำวันอย่างนี้ค่ะ
อืมอืมเข้าใจอยู่ ทีนี้วิธีการทำวิธีการทำให้เขาสั้นลงนะ ไม่ใช่เชิงทำนะ คือพยายามสนใจเพื่อเราสร้างจังหวะนะ สร้างจังหวะเนี่ย ในหนึ่งรอบเนี่ย เราสังเกตดูด้วยในหนึ่งรอบลองสังเกตดูซิมีอะไรเกิดขึ้น ถ้าไม่มีความคิดเกิดขึ้นก็รู้ไม่มีความคิดในหนึ่งรอบนั้น แต่ถ้ามีความคิดเกิดขึ้นเราก็ปล่อยให้มันความคิดเนี่ยมันอยู่แค่รอบเดียวพอรอบต่อไปฉัน reset เอาใหม่ รอบต่อไปฉัน reset เอาใหม่อย่างเงี้ย ถ้าเดินจงกรมนะเขาเรียกว่าสนใจภาวะขณะหนึ่งขณะหนึ่งในปัจจุบันให้ถี่ขึ้น แล้วมันจะทำให้ ข้างในอ่ะไหลไหลผ่านได้อย่างรวดเร็ว ของมันเอง พยายามสนใจความรู้สึกนะเช่นเดินอ่ะเอาเที่ยวเราเดินไปเที่ยวหนึ่งเอาเที่ยวนี้ไม่มีความคิดก็รู้ไม่มีความคิดอีกเที่ยวหนึ่งเดินไปมีความคิดด้วยเดินไปด้วยเอาโอเคจบเที่ยวหนึ่งแล้วสลัดเอาใหม่ ตั้งใจใหม่ ตั้งใจเป็นขณะหนึ่งขณะหนึ่งเพิ่มขึ้นนะมันจะช่วยให้ไอ้ความคิดภายในเนี่ยไหลไหลไปได้ง่ายๆไม่แช่ไม่นาน นะ
ก็คือก็คือไม่สนใจ ไม่สนใจคิดนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ ไม่ใช่เออใช่รู้แล้วไม่ต้องสนใจว่าเขาจะดับเมื่อไหร่แค่รู้แล้วโอเคแล้วเราก็รู้เรารู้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 การเกิดหายเกิดการดับลงของของรูปต่อของปัจจุบันต่อไปเรื่อยๆพร้อมๆกับรู้ไอ้ที่เขาโผล่ขึ้นมาด้วยที่เป็นอดีตอนาคต อ่ารู้แล้วเขาคิดเขาเกิดแล้วยังไม่หายนะก็ไม่สนใจเดี๋ยวสักพักหนึ่งเขาก็ดับลงให้มันสนใจการเกิดแล้วก็ดับลงของปัจจุบันนี้ให้เยอะขึ้น เติมเติมปัจจุบันให้เยอะขึ้นในการสนใจการเกิดแล้วหายเกิดแล้วหายให้มันเยอะขึ้น แล้วก็พยายามวางใจว่า ไม่ห้ามความคิด ไม่อยากไม่ไม่ใช่ไม่วางใจอย่าอย่าไปห้ามความคิดอย่าไปยุ่งกับความคิดอย่าไปจัดการกับความคิดนะให้ความคิดไหลเหมือนน้ำแต่เราเป็นคนดูอ่ะมันคิด อ่า ถ้าเราพยายามไปห้ามมันจัดการมันอ่ะเราจะเป็นคนไป ไปคิดเองซะอีกไปคิดเองซะอีกแค่มันจะคิดเรื่องอะไรก็ปล่อยให้มันคิดไป จนกระทั่งความรู้สึกของจิตใจอ่ะความคิดก็เหมือนกับ ไม่มีค่านะไม่มีค่าไม่มีความหมายนู่นแหละมันจึงจะทำให้ความคิดนั้นไหลผ่านเร็วๆแต่ความคิดยังมีค่ามีความหมายต่อจิตใจอยู่มันก็บางเรื่องก็ผ่านเร็วบางเรื่องก็ผ่านช้า เรื่องไหนที่มันไม่มีค่าไม่มีความหมายมันก็ผ่านเร็วเรื่องไหนมีค่ามีความหมายก็ผ่านช้า แต่มันเดี๋ยวมันก็ผ่าน ประมาณนั้นเราค่อยเติมเอา
ค่ะ
นะ
ค่ะจะพยายามค่ะขอบพระคุณค่ะ
นมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะ
อืม
เอ่อของโยมที่พิจารณานะคะ มัน เห็นเกิดดับหลายๆอายตนะพร้อมๆกันเจ้าค่ะ
อืมอืมอืม
คือตอนแรกมันก็มันก็มีทิ้งช่วงห่างอยู่นะเจ้าค่ะ
อืมอืม
พอสักระยะหนึ่งเจ้าค่ะมันมันถี่จนมันเห็นข้างในกับข้างนอก ไปคู่กันเจ้าค่ะ
อืม อืมอืม
มันไปคู่กันแล้วมันก็เกิดตลอดเวลาเจ้าค่ะ
อืมอืม
มัน ตลอดจนที่ตอนแรกโยมก็ใช้ตัวกดนับนับนับอะค่ะ มันนับไม่ได้เจ้าค่ะ
อืมอืม
มันนับไม่ทันเจ้าค่ะแล้วมันก็บอกว่าไม่นับแล้ว
อืม
ทิ้งเลย
โอเคโอเค
มันนับไม่ได้เลยไม่นับเจ้าค่ะ ในจังหวะที่มันไม่นับเลยเนี่ยค่ะแล้วมันก็ข้างในมันก็บอกมาว่า โอ้มันอะไรกันนักกันหนาอะไรกันนักกันหนาเจ้าค่ะ ข้างในข้างนอกทำไมมันทำมันทำอยู่นั่นแหละมันเห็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 นเนี่ย เออในจังหวะที่มันเห็นตรงนั้นเจ้าค่ะมัน ข้างในมันสังเวชเจ้าค่ะพระอาจารย์
อืม
มันสังเวชว่าจริงๆเกิดจากเนี่ยมีมานานมากละแต่ในขณะที่จิตเราไม่ได้ตั้งมั่นหรือมีสมาธิที่ต่อเนื่อง ทำให้เราไม่เห็นค่ะ แล้วมันก็มีแบบ ข้างในมันสะเทือนเจ้าค่ะ
เออ
ตอนข้างในมันสะเทือนปุ๊บมันก็แบบว่าเดินไป <laughs> น้ำตาเล็ดไปเดินไปน้ำตาเล็ดไปเจ้าค่ะก็รู้ไปเจ้าค่ะรู้ว่าข้างในมันสะเทือนมันเพิ่งรู้ว่าอ๋อ อะไรกันนักกันหนามันจะเกิดดับอะไรกันนักกันหนาข้างนอกก็เกิดดับข้างในก็เกิดดับอ่ะอืมมันมันเป็นอย่างเงี้ยมันเป็นอย่างเงี้ยของมันอ่ะเจ้าค่ะ อืมแล้วยิ่งแบบ ในขณะที่ข้างนอกมันทำงานไอตัวอายตนะตาเห็นรูปไปเห็นนาฬิกาซึ่งมันมันเข็มวินาทีมันเดินทุกวินาทีมันก็เห็นเกิดดับยิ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 บเจ้าค่ะ ข้างในเนี่ยเอ่อต้องเรียกว่าชีพจรเลยค่ะเพราะว่าลมหายใจมันมีระยะห่างแต่ชีพจรเนี่ยค่ะมันตุ๊บตุ๊บตุ๊บมันเห็นเลยว่าเอาเกิดดับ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 อะไรอย่างนี้แล้วค่ะ เออในจังหวะที่ตั้งแต่เมื่อเมื่อวานช่วงเช้าช่วงบ่ายจนถึงเช้าเนี่ยค่ะมันมีอาการแบบนี้อยู่อยู่วนอยู่เจ้าค่ะมันก็เห็นเกิดดับอย่างที่พระอาจารย์บอกมันถี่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 ค่ะแล้วก็ ก็ก็ก็อย่างเงี้ยค่ะว่าอืมอะไรกันนักกันหนาอะไรกันนักกันหนาเจ้าค่ะอืมเห็นมันเห็นแค่เกิดตลอดเวลาเจ้าค่ะและช่วงเช้านี้ตอนพิจารณาบทสวดมนต์เนี่ยข้างในมันมัน มันเหนื่อยเจ้าค่ะ มันรู้สึกว่ามันเห็นเห็นเหมือนไม่เคยเห็นเยอะขนาดนี้คือนึกถึงตอนที่รู้เจ้าค่ะตอนที่มันยังไม่รู้แล้วตอนที่มันรู้ปุ๊บเนี่ยมันมีอาการที่มันรู้สึกว่าข้างในมันมันไปกับมันไม่ได้มันไม่อยากรู้แล้ว ข้างในมันมีความรู้สึกว่ามันเยอะเกินไปเงี้ยก็กลับมาดูแล้วก็ดูลมหายใจแล้วก็ถอนหายใจทิ้งอย่างที่พระอาจารย์เคยแนะนำค่ะพอมันก็จบมาสภาวะปกติแล้วก็กลับมาดูมันใหม่อย่างเงี้ยเจ้าค่ะ อ่าอาการที่โยมเป็นเป็นอย่างเงี้ยเจ้าค่ะ ก็อยู่แต่ที่พิจารณาจะเน้นเรื่องทุกปัจจุบันขณะทุกปัจจุบันขณะแต่มันจะมีระยะนะคะระยะนะเจ้าค่ะคือมันไม่ได้ว่าขี่กันไปตลอดบางช่วงมันก็จะทิ้งช่วงยาวๆไปดูอายตนะที่มาจากหูจากตาจากกายอย่างเงี้ยค่ะแต่แล้วเดี๋ยวมันก็วนมาตรงตรงนี้แล้วมันก็จะเดินคู่ขนานกันไปเจ้าค่ะ
อืม
อืมเดี๋ยวมันก็ข้างนอกข้างในข้างนอกข้างในจนข้างในมันบอกเลยว่าจะดูว่าอันไหนดับก่อนกันเมื่อไหร่อันไหนอันไหนดับก่อนกันเราก็ไปตามนั้นน่ะข้างนอกดับหรือข้างในดับก็ตามนั้นเจ้าค่ะ มันพิจารณาอย่างนี้เจ้าค่ะ
อืม มัน จริงๆมันมาถูกทางแล้วนะแต่ว่าจิตมันยังรู้สึก รู้สึกอย่างหนึ่งอยู่จิตมันยังรู้สึกว่า อืมจิตมันยังไม่เคยเห็นน่ะพอมันเห็นแล้วมันก็ตื่นขึ้นมา ตื่นขึ้นมาแล้วมันรู้สึกบางครั้งมันก็จะรู้สึกหดหู่สลดหดหู่ว่าทำไมเราไปอยู่ที่ไหนมาเรื่องนี้มันเป็นอยู่แล้วทำไมไม่รู้เรื่องจิตมันก็จะสลดหดหู่บ้างอะไรบ้างเนี่ยเขาเรียกเขาเรียกว่ามันมีมันมีภาวะเมื่อมันรู้เรามีภาวะอ่า
เจ้าค่ะ
ภาวะของอารมณ์ที่เกิดขึ้นมาซ้อนจากการมีอ่ะ จากการมีอ่าทีนี้เราก็ดูมันดูมันต่อไปอีกดูมันเล่นๆดูมันเล่นๆนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราไม่ต้องไปดูแบบมันจริงจังดูมันเล่นๆให้ให้มันเป็นของมันเองอ่ะ ให้ภาวะธรรมชาติที่มันเกิดดับเนี่ยมันปรากฏของมันเองมันมันเกิดการไหลผ่านเราอยู่เรื่อยๆแต่เดี๋ยวไอ้ตัวรู้แต่ตัวรู้สึกที่มัน
ค่ะ ค่ะ
หดหู่หรือสลดหดหู่อะไรมันก็จะหายไป แต่มันเป็นเป็นมันจะเติมไปสู่เป็นความเข้าใจ
เจ้าค่ะ
อ๋อเข้าใจทุกอย่างก็เป็นอย่างนี้แล้วนะแล้วก็จะเห็นว่าไอ้จิตที่เราเข้าไปละแบกรับหรือจิตเข้าไปยุ่งยากจิตเข้าไปจัดการเนี่ยมันลดลงมันกลับดูเฉยๆอ้าวโอเคยอมรับอ่ะเป็นจิตที่ยอมรับอ่ะโอเคคุณคุณเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคุณก็เป็นอย่างนี้คุณต่อนะฉันก็แค่ดูคุณเป็นอย่างนี้เท่านั้นเองไม่ได้รู้สึกอ่าอึดอัดขัดเคืองหรือพยายาม
เจ้าค่ะ
ที่มันมาอย่างนี้ได้เพราะเรากระตุ้นด้วยการกดก่อน กดบ่อยเข้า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 ปุ๊บเดี๋ยวพอพอมันตื่นขึ้นมาเห็นเนี่ยพอเราฝึกไงพอมันเห็นเข้าเห็นเข้าปุ๊บมันก็จะเริ่มเห็นของมันเองโดยธรรมชาติของมันเองเนี่ย
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
แต่การกดเนี่ยเรามีเจตนาตั้งใจเล็กๆกับการสังเกตเห็นมัน
เจ้าค่ะ
ที่พอเห็นเยอะเข้าเยอะเข้าไอ้เจตนาตัวนี้มันก็ยังยังมีอยู่ ยังมีอยู่บ้าง
อืม
นะมีอยู่บ้างแต่ธรรมชาติเดิมแท้เขาเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วเขาก็เกิดให้อย่างนั้นแหละที่เจตนาที่เราจะรู้เขาอะลดลดเจตนาลงหน่อยปล่อยให้เขาเป็นเองเขา
อืม เจ้าค่ะ
ปล่อยให้เขาเกิดหายเกิดหายเองเขาแล้วรู้แบบสบายๆอะรู้บ้างก็ได้ไม่รู้บ้างก็ได้ทำสบายๆ
เจ้าค่ะ
นะ เออเพื่อให้เพื่อให้เขาผ่อนคลายลงหน่อยเขาผ่อนคลายลงหน่อยปุ๊บเดี๋ยวก็จะเห็นเขาจะเบื่อหน่ายเองเขาก็จะเข้าใจแรกๆมันจะมีความภาวะที่รุนแรงหน่อย
เจ้าค่ะ ค่ะ อืมเจ้าค่ะ
หดหดหู่อะไรรุนแรงหน่อยแต่พอเขาดูไปบ่อยๆเข้าบ่อยเข้าปุ๊บเขาจะอารมณ์สลดหดหู่พวกนี้ก็จะลดลงเหลือแต่อารมณ์รู้เฉยๆขึ้นมาแทน
เจ้าค่ะ
นะอ่าอ่าตอนนี้เขายังเป็นอย่างนี้อยู่เขาเขาเขาเพิ่งเขาเพิ่งรู้เขาเพิ่งเห็นเขาก็เลยรู้สึก กับมัน เฉยๆ นะ
เจ้าค่ะ
เออรู้สึกไปอีกดีแล้ว
เจ้าค่ะเจ้าค่ะสาธุเจ้าค่ะ
ต่อต่อต่อ เข้าท่าเข้าท่าแล้ว
เจ้าค่ะสาธุเจ้าค่ะ
จะเริ่มดีแล้ว
เจ้าค่ะสาธุเจ้าค่ะ
แต่แต่ในในในมิตินั้นเราเห็นไหมว่าเราเห็นภาวะหนึ่งที่มันเห็นการเกิดการหาย ที่มันยังคงดำรงอยู่ของมันน่ะใช่ไหมเห็นภาวะตัวรู้ที่กำลังเกิดการหายอยู่นะ ที่ถ้าเราอยู่กับภาวะตัวรู้ที่รู้เห็นการเกิดการหายมันจะมากน้อยแค่ไหนมันจะเยอะแค่ไหนก็ตามแต่ตัวรู้นี่เขาก็ยังรู้อย่างอิสระอยู่อย่างธรรมดาธรรมดารู้อย่างเป็นกลางๆไม่ได้เกลียดได้ชังได้รักได้โศกได้เศร้าอะไรกับเขาหรอก แต่มันจะมีอารมณ์ช่วงแรกๆเฉยๆ นะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะดีขึ้น เป็นยังไงบ้าง
นมัสการพระอาจารย์ ฝากคำถามคุณไก่ไว้ไม่กล้าถามกลัวเพื่อนสมาชิกจะหัวเราะเยาะ
อืม โอ้ไม่เป็นไรเราไม่หัวเราะกันหรอก อย่าไปคิดก่อนเพื่อน
โยมเด็ก โยมเด็กหลังห้องค่ะ
ไม่เป็นไร
คือ
เป็นยังไงล่ะ
คือคือเมื่อวานนี้ที่นั่งฝึก สิบสี่ท่านะคะแล้วก็ มันง่วงก็เลยคิดขึ้นมาว่า สิบสี่ สิบสี่ท่านั้นถ้าเราจะ เปรียบเหมือนกับว่า หกชุดแรกนั้นมันสองข้างใช่ไหมคะก็เกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วก็ดับไป พออีกทีหนึ่งก็บอกว่า รู้ที่ใจ ปล่อยมันไปแล้วก็วางลง เลยไม่รู้ว่า อันนี้นี่ จริตเรามันพิสดารกว่าคนอื่นหรือเปล่า
คือ จริงๆนะเราจะใช้คำพูดอ่า เราจะใช้คำพูดอะไรก็ได้แต่ว่าสิ่งเหล่านั้นน่ะเขาเรียกว่ามันเป็นภาษาบัญญัติ ภาษาบัญญัติ เพราะจิตถ้าเราไปทำอย่างนั้นบ่อยๆจิตมันจะเชื่อบัญญัติเชื่อภาษาน่ะเชื่อภาษาเออดูภาษาอย่างนั้นฟังภาษาอย่างนี้ฟังภาษาอย่างนี้จิตมันจะไปสัมผัสภาษาน่ะ แต่แต่เราต้องการให้จิตสัมผัสสัมผัสอาการจริงๆโดยไม่มีภาษา โดยไม่มีภาษาเลยเช่น แค่รู้รู้ง่ายๆเห็นไหมได้ยินไหมเนี่ย หายแล้วแค่รู้อย่างเงี้ยเออแค่รู้อย่างนี้แหละไม่ต้องพูดว่าเกิดละเกิดดับก็ได้
ได้ยินเจ้าค่ะ
แต่มันมีภาวะเนี่ยปรากฏแล้วภาวะเนี่ยหายไปแค่นี้ก็ได้ ไม่ต้องใช้ภาษาบัญญัติถ้าเราใช้ภาษาบัญญัติเรื่อยๆเดี๋ยวจิตมันก็จะเป็นการคิดไง คิดว่าดูอย่างนั้นคิดว่ารู้อย่างนี้คิดว่ารู้อย่างนั้นแต่ไอการรู้ตรงๆซื่อๆง่ายๆมันจะมันจะหายไปแต่ความพยายามจะรู้มันจะทำมาแทนที่ไง แต่เราหัดรู้แบบง่ายๆตรงๆแบบเนี้ยเนี่ย มีเสียงเกิดขึ้นปุ๊บแล้วก็หายไปปั๊บแค่นี้ไม่ต้องไปบัญญัติว่าเกิดดับก็ได้ แต่ให้รู้สึกว่ามีมีภาวะเนี้ยหายไปแล้วเกิดแล้วหายไปแล้วก็ได้นะ อืมอย่างเงี้ยแต่ถ้าเราไปไปใช้ภาษาบัญญัติมากอะมันจะมันจะทำให้ ให้จิตอะไปสนใจสนใจความคิด เฉยๆไม่สนใจอาการจริง ของมัน แต่เราฝึกเนี่ยเราให้จิตมันสนใจอาการจริงของมันเช่นเดินไปน่ะสนใจอาการจริงของมันที่มัน
เจ้าค่ะ
มันเป็นอย่างเงี้ย มันเป็นอย่างเงี้ย มันหมดไปก้าวเดียวก้าวเดียวอย่างเงี้ย เนี่ยเวลาเราเดินนะ ให้สนใจอาการที่มันหมดไปหนึ่งก้าวหนึ่งก้าวหนึ่งก้าวหรือเราจะว่าหนึ่งก้าวก็ได้แต่เราไม่ว่าเลยก็ดี แค่เห็นอาการนั้นหายไป เฉยๆ เข้าใจนะ
เจ้าค่ะ
เออเอออย่าอย่าใช้ภาษาบัญญัติเยอะถ้าใช้ภาษาบัญญัติเยอะเนี่ยมันจะทำให้จิตเนี่ยเป็นภาระหนัก
ทั้งหมด
ใช้ใช้อาการตรงๆเลยง่ายๆซื่อๆเนี่ยครั้งเนี้ย ครั้งเนี้ยให้รู้สึกไปเลยนะ รู้สึกอาการตรงๆเออรู้สึกอาการตรงๆซื่อๆเลย
นมัสการเจ้าค่ะ
ฉะนั้นให้ตั้งใจอ่ะให้ตั้งใจให้ตั้งใจสัมผัสกับเอ่อ กับอาการที่มันเกิดหายโดยตรงอ่ะ นะไอ้ที่มันเกิดเกิดหายโดยตรงอ่ะ โดยโดยไม่ต้องใช้ภาษาบัญญัติแต่รู้สึกไปเลยรู้สึกไปเลยนะ รู้สึกกับการเกิดหายก็เอาถ้าเราสร้างจังหวะก็รู้สึกการเกิดหายของอาการเคลื่อนไหวนี่แหละเล่นเล่น เนี่ยเล่นเล่นทีละข้าง เนี่ยเอาอาการเนี้ย ถ้าเดินก็เอาแค่ก้าวเดียวพอ พยายามเอาที่มันสั้นๆนะเอาที่มันสั้นๆนะ สั้นๆเป็นปัจจุบันเลยก่อนไม่เอาหลังไม่เอาเอาที่กำลังเกิดตรงนั้นหายไปตรงนั้นน่ะ เข้าใจนะเกิดตรงนั้นหายตรงนั้นอย่างเช่นมายกตรงนี้หายตรงนี้แหละ หายตรงนี้แหละ ยังรู้สึกเกิดหายไปตรงนี้แหละหายไปตรงนี้แหละในขณะหนึ่งขณะหนึ่งนะ อ้าวเดี๋ยวเราลองทำความเพียรกันเนาะ ตั้งใจทำความเพียรกัน ทุกคน ค่อยๆทำไป